สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเลาะทางจังหวัดนครพนมครับ มาเลาะเบิ่งน้ำกันว่าบ้านเมืองเขาเจ้าสิคือทางเขมราฐอุบลเฮาบ่ อันนี้คือ บ้านนาดครับผม บ้านนาด ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับผม โอ้หมู่บ้านเขาเจ้าก็ใหญ่เด้อครับนี่แต่หลังใหญ่ๆครับบ้านเพิ่น นะ อาจสิย้อนแสงแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ้านนาดตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับผม เล็กซอยหน่อยไป โอ้ทางบุกเป็นวัดนะครับลงไปแต่ว่าเขาอยู่ไปทางเพจ นะครับคุณแม่ บ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ สวยงามมาก บรรยากาศดีนะครับผมทางกสิแคบๆแนวรถสวนกันกสิลำบากแน่จักหน่อยครับ เอ้ยนี่แหละคนมาแล้วนี่สวนกันกสิยากแน่จักหน่อย ทางก็แคบๆครับ บ้านสวนปลูกต้นไม้ สวยงามหลายครับผม บ้านนาดวัดแก่งเมือง โอ้ออกมาพี่ก็ยังเป็นบ้านนาดคือเก่าเลยครับเด้อเบิ่งนะ โอ้เข้าไปในผมเป็นวัดครับ ให้พี่น้องเบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศครับผม ทางนครพนม ก็คล้ายๆ กันกับทางอุบลบ้านเฮาครับ ตอนนี้เฮายังอยู่ในเขตบ้านหนาดอยู่ครับ บ้านหนาด ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมครับผม แต่ว่าทางแคบๆ ด้วยครับ เดินรถสวนกัน อาจสิย้อนแสงแหน่จักหน่อยพี่น้อง โอ้ เพิ่นก็หว่านข้าวคือกันล่ะเด้อทางนี้ ทางนครพนมเพิ่นก็เริ่มหว่านข้าวคือกันกับทางเฮาล่ะครับ ทางเข้าวัดเพิ่นพี่น้อง เฮ็ดเฮือนอยู่ฮิม อยู่นาคือกันครับ เรือ ทางกันน้อยๆ ถ้ามีรถสวนมาก็ลำบากแน่แล้วพี่น้องเอ้ย นะ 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 ไปได้บ่น้อบัดนี้ ทางแคบๆ โอ้ รีสอร์ท ณ บ้านริมโขง โอ้ ไม้ป่าไม้เป็นตาเย็นสบายดีพี่น้อง ใส่ละบาดนี่แยกเล็กแยกน้อยอะ ตรงป้าย โอ้ ต้องสิไปฮอดริมโขงแล้วพี่น้อง โอ้ย ถึงริมโขงแล้ว นี่บ่ครับพี่น้อง ริมโขงบ้านหนาด ฝั่งพุ้นก็สิเป็น สปป.ลาว สปป.ลาวครับผม เพิ่นมีตลาดนัดพอดีครับ ตลาดนัดบ้านหนาด ตลาดนัดบ้านหนาดเพิ่นสิมีทุกเช้าวันอังคารเด้อครับ สิเป็นสินค้าไทยลาว ตลาดไทยลาวบ้านหนาดครับ คนลาวเพิ่นก็สิเอาของมาขายหลายครับ ตลาดนัด เดี๋ยวพี่น้องเฮาจั่งเลาะตอนเฮากลับเมืออีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ตอนนี้เฮาฮอดบริเวณฮิมโขงตลาดแล้ว อ้าว จั่งกลับเมือนำกันครับ พี่น้อง หลังจากเฮาเลาะตลาดแล้ว เฮาก็กลับเมือคือเก่าครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเส้นทางชนบท อ้อมไปทางบ้านหนาด ตำบลบ้านกลางครับผม อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม อุ้ย งามขนาดพี่น้อง ดอกไม้แหม เออ พุ่นน่ะพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งบ้านเรือนเพิ่นครับ อันนี้คือทางเขมราฐ อุบลเฮาบ่ เลาะเบิ่งนำกันครับ บ้านเรือนพี่น้องเฮาทางนครพนม ตอนนี้เฮาย้อนกลับเข้ามาทางเก่าที่เฮาเข้ามาเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวแต่ว่าข้างหน้านี่เฮาสิไปคนละทาง เฮาสิบ่ไปทางเก่าที่เฮาเข้ามาครับ เฮาสิออกไปอีกทางหนึ่งครับผม โอ้ย ลิ้นจี่ โอ้ บักต้นน้อยๆ ก็เป็นหน่วยเลยครับ กะย้อน เจ้ามาวางขายเต็มอยู่ แถวนี้บักลิ้นจี่มันสิหลายเด้อครับ หวานดีพร้อม แม่ค้าเพิ่นว่าหวานอมเปรี้ยว แต่ว่าผมซิมเบิ่งมันคือบ่เปรี้ยวเลย ก็หวานดีอยู่ครับ แซ่บ บ้านเพิ่น แล่นเข้าไปบ้านเพิ่นแล้วก็สิอ้อมไปอีกทางหนึ่ง ทางที่เฮามา มาสังเกตว่าพี่น้อง มีแต่ต้นบักลิ้นจี่นะครับ ส่วนมากของเขาเจ้าพุ้นน่ะ ดูติล่ะ โอ้ย บักลิ้นจี่เขาเจ้าดกขนาด ส่วนมากเขาเจ้าสิปลูกบักลิ้นจี่ครับ ทางลัดเลาะไป โอ้ยต้นไม้นี่คือดีเลยพี่น้องเป็นวงเวียนเลย โอ้ยสวยงามหลายครับผม เอาว่าเขาในหมู่บ้านเพิ่นแล้วพี่น้องว่าสิลัดออกทางออกบ้าน ใหญ่เลย งามมาก นี่สะพานหน่อยๆพอดีหล้มรถเด้อพี่น้อง หวาดเสียว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาละบาน ว้าย สวยงามนะครับแล้วโอ้เพิ่นกำลังเฮ็ด โคกหนองนา กำลังขุดคลองเลยครับ สวยงาม เป็นสะพานข้ามไปพุ่นนะ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนำกันครับผมก็สิบ่ค่อยได้บรรยายปานใดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆสวยงามครับ <coughs> โอ้ย มานี่ถนนดีแล้วพี่น้องเนาะมีคลองน้ำพร้อม ถนนคอนกรีตตีเส้นให้อย่างดี มีคลองน้ำไปนำ นาน้อยอันนี้สิเป็นป่ากล้วย ทางงามแล้วพี่น้องเลยจ้าสิไปทางใด แต่ว่าทางงามครับโอ้เดี๋ยวผมเป็นวัด ถนนฝั่งหนึ่งเป็นคอนกรีต ฝั่งหนึ่งเป็นทางดินแดงเด้อครับ ถนนฝั่งหนึ่งเป็นคอนกรีต ฝั่งหนึ่งเป็นทางดินแดง เพิ่นขยายออกบ่ ผมว่าเพิ่นขยายออกก็เลยเป็นดินแดงเลย เฮากำลังสิเข้าบ้านเพิ่นแล้วนะครับ สวยงามหลายครับ เอ้า โบราณก็มีคือกันครับ โบราณ โอ้ เฮือนไม้ ซอยแคบๆ ครับ ซอยแคบๆ บ้านเพิ่นก็ติดกันครับ เป็นแถว แต่ว่าบ้านก็เป็นบ้านเก่าเด้อครับเด้อ เบิ่งแหน่บ้านไม้ เล้าเก่าก็ยังยัง นี่พี่น้อง โอ้ย บ้านโบราณ บ้านบ่มีคนอยู่ เพิ่นอยู่ข้างล่างอยู่เด้อครับ โอ้ แต่ว่าบ้านเขาเจ้าอันนั้นหลายเด้อพี่น้องเด้อ บักลิ้นจี่หลายขนาดเลย เอานี่เป็นบ้านกลางแหละครับ บ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ครับ ตอนนี้เฮาก็สิออกสู่ถนนใหญ่แล้วพี่น้อง ครับผม พี่น้องจั่งใดก็ฝากพี่น้องเลยนะครับเด้อ ฝากติดตามอ้ายเก่งเขยอุบลคนเมืองเขมเลยเด้อครับ ตอนเช้าก็สิพาพี่พาน้องเลาะบ้านจั่งซี้แหละครับ ตอนแลงๆ เฮาก็จั่งไป เอ้ย เว้าผิด พี่น้อง เว้าผิดอีกแล้ว ตอนเช้าเฮาก็มาเลาะตลาด แลงๆ จั่งซี้เฮาก็มาเลาะบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ยามแลงๆ เฮาก็มาเลาะบ้าน คือเก่า ตอนเช้าก็พาพี่พาน้องไปเลาะตลาดครับ เดี๋ยวออกสู่ถนนใหญ่แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ฝากพี่น้องดูแลสุขภาพดีๆ นะครับเด้อ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ รวยๆ ครับผม มุ่งหน้าไปมุกดาหาร สวยงามมาก